แนะนำบท An Nasr บท An Nasr เป็นบทมะดานียะห์มี3องค์การ ที่กล่าวถึงการพิชิตนครมักกะฮ์ซึ่งทำให้มุสลิมได้รับเกียรติอิสลามได้แพร่หลายไปในคาบสมุทรอาหรับและได้ทำลายล้างการตั้งภาคีและการหลงทางให้หมดสิ้นไปด้วยการพิชิตครั้งนี้มนุษย์ได้พากันเข้ารับนับถือศาสนาของอัลลอฮ์เป็นหมู่หมู่ธงของอิสลามได้ถูกยกให้สูงขึ้น ลัทธิแห่งเจวิตและรูปปั้นได้อันตรธานสูญหายไป ข่าวการพิชิตนครมักกะฮ์ ได้มีก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นซึ่งนับได้ว่าเป็นหลักฐานอันชัดแจ้งถึงการเป็นนบีอย่างแท้จริงของท่าน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا جاء نصر الله والفتح
เมื่อชัยชนะของอัลลอฮ์และพิชิตได้มาถึงแล้ว
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
และเจ้าได้เห็นประชาชนเข้าในศาสนาของอัลลอฮ์เป็นหมู่หมู่
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
ดังนั้นจงแซ่ซ้องสดุดีด้วยการสรรเสริญพระผู้อภิบาลของเจ้า และขออภัยโทษต่อพระองค์เถิด แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษเสมอ